Viewfinder Breaking News Fast and Furious เก้า เรื่องราวของรถบินได้ ข่าวด่วนเรื่องใหญ่ Viewfinder Breaking News <laughs> สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder Breaking News นะครับ ข่าวด่วนข่าวร้อนข่าวสดๆ จากเรา Viewfinder นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ และวันนี้เรามาด่วนๆ พร้อมกับตัวอย่างใหม่ล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious ภาคที่ เก้า ครับ งานที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า เอฟ ไนน์ นะครับ งานในการกำกับของ Justin Lin นะครับ แล้วก็มีดารา Fast and Furious กลับมาครบทีมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Vin Diesel Michelle Rodriguez Tyrese Gibson นะครับ Ludacris ไปจนถึงจอห์นซีนาครับ ที่เป็นสมาชิกคนใหม่ของ Fast and Furious แล้วก็มารับบทเป็นเจคอบ ทอเรโตน้องชายของโดมินิก ทอเรโตตัวละครของวินดีเซลนั่นเองครับ หลังจากปล่อยตัวอย่างออกมานะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนได้ดูเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โอ้โหอ้าปากค้างไปพร้อมๆกันครับ พร้อมกับความรู้สึกว่าในที่สุดหนังชุด Fast and Furious ก็จะไปอวกาศจนได้ เพราะว่าตอนท้ายตัวอย่างนะครับ เราได้เห็นภาพของตัวละครเทจพาร์เกอร์กับโรมันเพียสเนี่ยสองตัวละครนี้ขึ้นรถยนต์ที่ติดจรวดครับ แล้วก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับว่าจะบินไปถึงอวกาศอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งในตัวอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นตัวอย่างที่มีความยาวพอสมควรรวมๆแล้วเกือบเกือบจะสี่นาทีนะครับ หลังจากมีการปล่อยตัวอย่างออกมานะครับ ตัวผู้กำกับอย่างจัสตินลินเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องราวเกี่ยวกับตัวอย่าง Fast and Furious ฉบับล่าสุดนี้โดยทันทีครับ โดยตัวของจัสตินลินมีการตอบคำถามในหลาย ๆ แง่มุมนะครับที่เกี่ยวกับตัวอย่างที่ปล่อยออกมาของ Fast and Furious ภาคที่ เก้า หรือว่า เอฟ ไนน์ ครับ เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของจอยคอบทอเรโตตัวละครของจอห์นซีนาครับจัสตินลินให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มคิดได้ว่าในหนังชุด Fast and Furious เนี่ยจะมีการเอาเรื่องของสายเลือดรวมทั้งเรื่องของพี่น้องของโดมินิก ทอเรโตเข้ามาใช้งานเนี่ยพอไอเดียนี้ปิ๊งขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่แกแวบขึ้นมาก็คือตายห่าแล้วใครมันจะรับบทนี้ได้วะเนี่ยเพราะถือเป็นบทที่สำคัญและเป็นบทที่ใหญ่สำหรับจักรวาล Fast and Furious ครับใครจะมาเป็นน้องชายของโดมินิก ทอเรโตแล้วมันดูถูกใจคนดูเนี่ยอันนี้โจทย์ยากมากครับสุดท้ายจัสตินลินได้เจอกับจอห์นซีนาครับและเขาใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วินาทีแหละครับในการรับรู้ได้เลยว่าไอ้หมอนี่แหละที่จะเป็นน้องชายของโดมินิก ทอเรโตครับจัสตินลินให้สัมภาษณ์ว่าผมโคตรโชคดีเลยที่ได้จอห์นซีนามารับบทนี้ในเรื่อง เอฟ ไนน์ เพราะว่าตัวจอห์นซีนาเองเนี่ยเข้าใจเรื่องของพี่น้องเป็นอย่างดี ตัวจอห์นซีนามีพี่ชายอยู่หนึ่งคนนะครับ แล้วก็น้องชายสามคนครับ แล้วไอ้เรื่องที่ตัวแกเองเป็นทั้งน้องชายและเป็นพี่ชายในตัวคนเดียวเนี่ย มันทำให้จอห์นซีนาเข้าใจหัวจิตหัวใจของความเป็นพี่ชายแล้วก็น้องชาย รวมทั้งเรื่องของสายเลือดเดียวกันได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากเรื่องของตัวละครเจคอบ โทเรโตนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่แฟนๆ Fast and Furious ผมว่าหลายคนก็บ่นเลยครับว่าโอ้โหตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยทั้งเรื่องแล้วมั้งเนี่ยเผยให้เห็นเกือบจะทุกอย่างเท่าที่เราจะได้ดูแล้วมั้งไม่มีอะไรเก็บไว้เป็นความลับเลยเรื่องนี้จัสตินลินก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับแกบอกว่าในฐานะคนทำหนังเนี่ยแกอยากจะเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นความลับให้คนดูไปดูในโรงจริงๆไม่อยากจะมาโชว์ในตัวอย่างเลยแต่ไอประเด็นสำคัญที่สุดของ Fast and Furious กับการเปิดตัวให้เราเห็นว่าตัวละครฮานกลับมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทั้งตัวของจัสตินลินแล้วก็ทีมงานรวมทั้งผู้อำนวยการสร้างทุกคนในสตูดิโอเนี่ยลงความเห็นร่วมกันแล้วครับว่าการปล่อยให้เราได้เห็นฮานในตัวอย่างซะก่อนเนี่ยจะส่งผลดีกับหนังมากกว่าครับก่อนที่จัสตินลินจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าแฟนๆ Fast and Furious ไม่ต้องกังวลครับตัวเขาเองมั่นใจว่าจากตัวอย่างล่าสุดเนี่ยหนังเรื่อง เอฟ ไนน์ ยังมีอะไรต่อมีอะไรที่ยังไม่ได้โชว์ให้เห็นเลยอีกเพียบครับฉะนั้นรอไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ได้ครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับกับเรื่องของรถบินได้ที่อยู่ในหนัง Fast and Furious ผมยังจะไม่สรุปว่ามันเป็นการไปอวกาศก็แล้วกันนะครับแต่จะบอกว่ามันคือรถยนต์ที่บินได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวน่าจะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Fast and Furious ล่ะครับซึ่งพอตัวอย่าง Fast and Furious ภาคที่เก้าปล่อยออกมาแล้วเราได้เห็นรถบินได้แบบนี้เนี่ยทุกความสนใจพุ่งมาที่ฉากนี้ครับทุกเพจหรือว่าทุกสื่อจับจ้องกับเรื่องรถบินได้ในอย่างเดียวเลยครับฉะนั้นจัสตินลินก็เลยมีการพูดถึงเรื่องรถบินได้ฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้แหละครับที่จัสตินลินจะต้องถูกถามเรื่องราวเกี่ยวกับรถบินได้ในหนังเรื่อง Fast and Furious ภาคที่เก้าครับตัวแกเองอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ดีครับเพราะไอ้เรื่องรถบินได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องรถบินได้อย่างเดียวครับแต่มันเกี่ยวดองกับเรื่องความโอเวอร์แล้วก็เรื่องความไปกันใหญ่ของหนังชุด Fast and Furious ครับแบบที่หลายคนชอบล้อเลียนกันนั่นแหละหนังในจักรวาล Fast and Furious จะทำอะไรก็ได้ผิดกฎวิทยาศาสตร์ยังไงก็ไม่ผิดเอาให้บ้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็พอเรื่องนี้จัสตินลินอธิบายแบบนี้ครับว่าเรื่องรถบินได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวของทีมงานมานานพอสมควรแล้วตัวจัสตินลินเนี่ยอยู่ในจักรวาล Fast มาตั้งแต่ Tokyo Drift นะครับปี สองพันสิบหก ครับทำมาแล้วทั้ง Fast and Furious ภาคที่สี่ทำ Fast ไฟว์ ทำ Fast and Furious ภาคที่หกนะครับก่อนที่จะกลับมากำกับ เอฟ ไนน์ หรือว่า Fast and Furious ภาคที่เก้าครั้งนี้ครับตัวผู้กำกับอย่างจัสตินลินบอกว่าตัวเขาเองรวมทั้งทีมงานเนี่ยมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับในเรื่องของการทำอะไรบ้าๆบอๆในหนังชุด Fast and Furious แกบอกว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มันดู crazy หรือว่าบ้ามากๆเนี่ยพวกเราต้องรับมือมันได้จัสตินลินบอกว่าแกทำงานกับกลุ่มตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยมานานพอสมควรแล้วฉะนั้นเรารู้ว่าอะไรมันควรจะเกิดขึ้นตอนไหนและเราได้คำตอบว่าจังหวะนี้แหละคือจังหวะที่ดีที่สุดที่เราจะใช้ไอเดียของรถยนต์บินได้ที่เราคิดถึงมานานพอสมควรแล้ว หนึ่งประเด็นที่จัสตินลินกับทีมงาน Fast and Furious ท่องมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่หนังชุด Tokyo Drift เป็นต้นมาก็คือพวกเขามีหลักคิดในการออกแบบคิวบูหรือว่าฉากที่เว่อร์เอาไว้แบบนี้ครับว่าพวกเขาจะไม่ออกแบบหรือว่าสร้างฉากเหล่านั้นขึ้นมาเพื่อเจตนาในการช็อกคนดูอย่างเดียวครับ เข้าใจคำว่าช็อกคนดูอย่างเดียวไหมครับคำว่าช็อกคนดูอย่างเดียวก็คือให้มันโผล่มาแล้วก็ตกใจอย่างเดียวนั่นแหละครับโจจัสตินลินบอกว่าไอฉากประเภทนี้ในหนัง Fast and Furious ไม่ได้ทำมาเพื่อรับใช้วัตถุประสงค์แบบนั้นครับจัสตินลินเล่าวินาทีที่ตัวแกเองได้คุยกับวินดีเซลที่ตอนนี้เป็นโปรดิวเซอร์ของหนังชุดนี้ด้วยนะครับว่าตอนที่จะเริ่มทำไอรถบินได้เนี่ยจะเขียนมันลงไปในบทภาพยนตร์เนี่ยแล้วทั้งคู่ก็มองหน้ากันก่อนที่จะพูดว่าเอาล่ะฉันว่ามันถึงเวลาต้องทำมันแล้วล่ะจัสตินลินรวมทั้งทีมงานทีมเขียนบททีมสร้าง production ทุกอย่างนะครับได้มีการหาที่ปรึกษาในการทำรถบินได้ในหนังเรื่อง Fast and Furious ครับพวกเขาปรึกษาทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเชื้อเพลิงนะครับปรึกษานักฟิสิกส์ว่าความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้เนี่ยตัวละครมันต้องทำอะไรบ้างมันถึงจะมีรถที่บินได้แบบนี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ครับจัสตินลินบอกว่าการได้ปรึกษาทั้งนักฟิสิกส์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ได้คุยเรื่องเชื้อเพลิงต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากครับเพราะการมีที่ปรึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลเรื่องความเป็นไปได้ของหนังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาอยากให้มีมาโดยตลอดครับก่อนที่จัสตินลินจะทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าถ้าคุณดูตัวอย่าง เอฟ ไนน์ แล้วคุณรู้สึกว่าไอ้รถบินได้เนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยหรือว่าคิดไปทำนองที่ว่าหนัง Fast and Furious ก็เป็นแบบนี้แหละมันเลอะเทอะได้เต็มที่เท่าที่มันควรจะเป็นจัสตินลินบอกว่าทุกคนสงบก่อนครับเพราะถ้าคุณได้ดูเรื่องราวเต็มๆแล้วก็คุณจะได้รับรู้เลยครับว่ารถบินได้คือสิ่งที่สมเหตุสมผลสำหรับหนัง Fast and Furious ภาคนี้ครับ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ผมจีน Viewfinder หยิบมาเล่าให้กันฟังนะครับในวาระที่ตัวอย่าง Fast and Furious ภาคใหม่ล่าสุดปล่อยออกมาให้เราได้ดูกันครับผมหวังว่าหลังจากนี้คงไม่มีตัวอย่างอะไรออกมาอีกนะครับความลับที่จัสตินบอกว่ามีอยู่เก็บไว้เนี่ยเก็บเอาไว้ให้เราไปดูในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Viewfinder Breaking News ในคลิปนี้ครับคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับข่าวร้อนๆประเด็นเรื่องอะไรติดตามรับชมก็แล้วกันนะครับวันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ